เดี๋ยวเราจะไปรับปืนที่ร้านพินิจเจ้าเก่ากันนะฮะ ร้านเฮียไก่ของเรานั่นเอง ว้าว มาแล้ว ชืบ ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการแกะกล่องนะครับผม วันนี้นะฮะก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าผม ไม่ใช่เจ้าของปืนกระบอกนี้นะครับแต่ว่าพอดี เจ้านายนะฮะ <coughs> ให้ไปรับปืนให้นะครับ เราก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับก็คือผมได้รับอนุญาตนะครับให้แกะกล่อง มาแล้วนะครับผมได้รับอนุญาตแล้วนะครับเป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มาดูของในถุงกันเลยแน่นอนนะครับผมร้านพินิจนะครับเช่นเดิมนะฮะ ปืนสั้นนะครับชนิดกึ่งอัตโนมัตินะครับ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับผม ขนาด .45 นะครับ ทีนี้เราก็มา แกะกันเลยดีกว่า ต้องบอกเลยว่าพอดีผมมีโอกาสได้ไปรับเจ้าตัวนี้นะครับมาให้เจ้านายนะครับ มันจะคืออะไรเราก็มาดูกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่ครับ มาแล้วนั่นก็คือ เจ้าปืน Glock นั่นเองนะฮะ มาดูข้างในกันดีกว่า เป็นปืนทะเบียนปี65นะครับผม เป็นรุ่น 30S นะครับ Glock 30S ซึ่งตอนแรกผมอ่ะ ผมไม่ใช่แฟน Glock เนาะผมก็เลยไม่ทราบว่า ไอ้เจ้าปืน Glock เนี่ยมันมี รุ่นอะไรบ้างวะ ผมก็ไปเจอเอ้ย Glock 30ก็ตอนแรกนึกว่ามันเป็นพวกปืนแบบปืนแบบเพราะว่าผมมันมีบีบีกันอันหนึ่ง Glock 26มันก็จะคล้ายๆกันนะเนาะ ทีเนี้ย ก็ไปหาข้อมูลมา Glock 30มันบอกว่ามี Glock 30 SF Glock 30S เราก็เลยงงว่า มัน Glock อะไรกันแน่วะ ก็เลยไปถามที่ร้านนะฮะร้านก็บอกว่านี่มี 30S สนใจไหม นะฮะ มีอยู่กระบอกเดียวด้วย ต้องบอกเลยว่าตอนแรกถามที่ร้านพินิจนะครับไม่มีนะฮะเฮียไก่บอกว่าไม่มีแต่ว่า ก็ เอาให้มีจนได้ครับผมเฮียไก่เรานี่สุดยอดจริงๆนะฮะ สไลด์ปืนนี่มันค่อนข้างจะ นิ่มนะฮะ ดึงง่ายนะครับ อยู่ภายในกล่องนะฮะก็มี ตัวปืนนะฮะ มีแมกกาซีน10 นัดนะฮะ10 นัด2ตัวแมกกาซีน.45น่าจะต่อส้นมาแล้วด้วย นะ เข้ากันนะครับแต่ของแถมไม่มีนะครับ นี่เป็น loader มีแส้ให้1อัน วางปืนไว้ก่อน นะในกล่อง ไม่มีอะไรนะฮะ เป็นแค่คู่มือทั่วๆไปนะครับ ไอ้ก้านล้างแส้ออกอยู่นี่นึกว่าหายไปนะ ที่ใช้นะก็ <coughs> ใส่ตรงนี้นะครับเป็นแส้พลาสติกทั่วๆไปเนาะ ล้างลำกล้องแค่นั้นเองเก็บไว้ เดี๋ยวมาแกะกระสุนก่อนดีกว่าคือผมไปมาสักครู่นะร้านไปเมื่อวันนี้นะครับ ก็ผมก็ไปได้ซื้อกระสุน.22นะครับตอนแรกถาม NRC .22 เขาบอกว่าราคา270 บาทหรือ280 บาทเนี่ยแหละแต่ว่ามันหมดเนาะ ก็เลยซื้อเป็นลูกของ Sellier and Bellot มานะรอบนี้ผมทราบแล้วนะว่ามันอ่านว่าอะไรครั้งที่แล้วนะอ่านไม่ออกนะครับผมอ่านตัวอ่านไม่ออกนะครับ เป็นกระสุน ธรรมดานะ เป็นกระสุนหัวดำทั่วไปนะครับตัวเนี้ยผมได้มาในราคา320 บาทนะครับ Sellier Bellot นี้ผมซื้อมาจริงๆกับ เจ้า <coughs> .22 ผมนะ อันนี้กระสุนนะครับ กระสุนปืนอันนี้ไม่ได้แถมนะอันนี้นายเขาบอกว่าเจ้านายเขาบอกว่าให้เอา ซื้อเพิ่มให้ด้วย1กล่องนะครับ ก็เป็นกระสุนของไทยอาร์มนะครับตอนแรกที่จะไปที่ร้านอ่ะคุยกับพี่ไก่แกบอกว่า คุยเป็น Bullet Master Bullet Master ประมาณ 1,600 นะครับ แต่พอไปถึง Bullet Master หมดเฉยเลยนะ ก็เลยได้เป็นลูกไทยอาร์มมาแทนนะครับ โอ้ย ยากจังเว้ย อาร์ม ได้มาในราคา 1,500 บาทนะครับได้มาในราคา 1,500 บาทเพราะว่า พี่ไก่แจ้งว่าปีนี้ตั้งแต่ปลายปีเป็นต้นมากระสุนปืนนะครับ ราคาขึ้นทุกชนิดนะครับ ตอนปี 63มาผมซื้อ Bullet Master กล่องสีดำมา ในราคา 1,300 เนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นลูก CMJ นะ ไม่ใช่ลูก SMJ CMJ เนี่ยผมไม่ทราบว่ามันย่อมาจากคำว่า Complete Metal Jacket หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันหัวกระสุนเนี่ยเนาะมันตรงตูดอ่ะ มันจะเคลือบหมดเนาะไม่เหมือนพวกไอ้ลูก Full Metal Jacket นะ หมายถึงตูดข้างหลังข้างในนะมันถ้าเป็น FMJ มันจะ มีรูให้เห็นตะกั่วเนาะเวลายิงไปแต่ไอ้ลูกเนี้ยมันจะ เคลือบทองแดงทั้งหมดเลยนะ ก็นี่คือล็อตการผลิตเนาะ ตัวเลขพวกนี้ ก็เป็นลูกไทอาร์มนะทั่วไปนะไม่มีอะไร ยังดูดีกว่าลูก NRC ที่ผมมีอยู่อีกนะครับแต่ว่าลูกเนี่ยหัวมันเหมือนจะไม่ค่อยกลมนะหัวมันเหมือนจะแหลมๆหน่อยๆหรือเปล่าผมหรือผมตาลายก็ไม่รู้นะ หัวมันแหลมๆไม่เหมือนลูกที่ผมมีนะ มันก็230 เกรนนี่หว่าถูกแล้วนี่ โอเคเก็บไปก่อน นี้เรามาดูตัวปืนนะครับ ขออนุญาตใส่แมกกาซีนนะฮะ ครับ ด้านนี้นะฮะมันก็จะบอกเลยนะครับ Made in Austria นะครับ ผิว แค่ดูจากผิวนี่น่าจะรู้ว่ามันน่าจะเป็นเจน4นะผมคิดว่าน่าจะใช่นะ ผมไม่ได้แม่นเรื่อง Glock นะเพราะว่าผมไม่ได้แฟน Glock นะ แต่ถ้ามีโอกาสก็น่าจะซื้อ Glock เอาไว้แหละ SF ย่อมาจาก short frame นะครับแต่ตัวเนี้ยมันดันเป็น Glock 30S ธรรมดาก็คือผมไปหาข้อมูลมาจากใน YouTube อะเนาะช่องพี่อะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยผมจำชื่อไม่ได้แกมาเทียบรุ่น3รุ่นว่า Glock เนี่ยมัน3รุ่นมันต่างกันยังไงนะถ้าเป็น Glock ธรรมดาแล้วมันจะอ้วนๆนะ คล้ายๆของ BB กันที่เล่นทั่วไปส่วน Glock 30 SF เนี่ยจะออกมาก่อน S นะจะเป็นแบบพวก short frame บอกตัวเนี้ยมันจะผอมลงนะ ผอมลงแล้วก็สไลด์บางบางไม่รู้ว่ารุ่น 30S เนี่ยมันบางหรือเปล่านะ แต่เหมือนตัวเนี้ย 30S เนี่ยสไลด์มันจะบางลงนะ สไลด์บางลงกว่า สไลด์บางลงกว่าไอ้เนี่ยครับไอ้ตัว เนี่ยตัวด้ามเนี่ยมองมันได้เห็นชัดเลย เนี่ย เห็นเลยนะว่าด้ามเนี่ยมันอ้วนออกมา เห็นไหมเนี่ย สองข้างเนี่ย แต่สไลด์เนี่ยจะบางกว่า ก็สวยดีนะครับ เอาตรงผมจับครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันกระบอกใหญ่กว่าไอ้ตัว BB กันที่ผมเล่นอีกนะ BB กันผมมี BB กันก๊อก26นะ เอาไว้ยิงเล่นเฉยๆยิง full auto ได้ด้วย <laughs> พอจับปุ๊บเฮ้ยกระบอกนี้มันยาวกว่านะฮะก็จับได้เต็มมือกว่า เป็น.45เดี๋ยวผมลองยัดกระสุนดูดีกว่า ดูซิมันจะเหมือน9 มมไหมไหนลองใส่กระสุนดูซิ โอ้โห แม็กแข็งโป๊กเลย ใช้นี่ก็ได้ ไอตัวนี้มันใช้ยากกว่า speed loader ทั่วๆไปอีกนะ ครบยัง 8 9โอ้ยยัดไม่เข้า ลูกที่10ยัดไม่ไหวครับ ลูกที่10ผมยัดไม่ไหวนะ เหมือนลูกมันจะติดอ่ะเหมือนลูกแม็กมันจะติดนะ ลูกที่10ผมเหมือนมันจะติดอ่ะลงไปนะลูกที่10ผมยัดไม่ไหวแล้วนะเพราะมันแข็งมากมันน่าจะต้องยัดเอาไว้นานๆก่อนอ่ะ ไม่ไหวอ่ะผมไม่รู้ว่าแม็ก.45เนี่ยมันเท่ากับแม็ก9 มม.แล้วแต่น่าจะ ใหญ่กว่าหน่อยนึงเนาะ ผมจะไม่เอากระสุนยัดเข้าไปในปืนนะผม กลัว <laughs> โอเค ก็เป็นสั้นๆนะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะก็เป็นการแกะกล่อง ให้ดูนะเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ซื้อมาแกะอีกในช่วงนี้นายเซ็นยากนะเพราะว่าผมต้องย้ายทะเบียนบ้าน ย้ายไปย้ายมาด้วยครับก็เพราะว่าไป เรื่องเล็กๆน้อยๆนะ <coughs> กระบอกนี้ สวยฮะ ปกติคนชักนี้นะ เนี่ยสปริงมันนิ่มมากเลยครับโอ้โหผมแม่งไม่เคยแบบ เจอก๊อกรุ่นไหนสปริงมันนิ่มขนาดเนี้ย ถ้าเป็นโค้ผมไอตัวนั้นนะผมทำไม่ได้นะมันแข็งมาก โอ้สปริง นิ่มมากๆจะดึงอย่างนี้ก็ดึงได้นะฮะ เนี่ย สปริงโคตรนิ่มลำกล้อง ลำกล้องเป็นไง ลำกล้องสวยครับผมไม่เคยเห็นลำกล้อง Glock นะผมไม่ใช่แฟน Glock นี่เดี๋ยวผม อุ้ย ทำแบบนี้จะมองเห็นไหมเนี่ย ไกลนะฮะ ไกลนี่มันนิ่มนะ ลั่นแรงมากนะครับ สวยมาก แต่ว่าผมคงจะไม่ซื้อนะครับ เพราะว่า ต่างจังหวัดใบ.45มันหาซื้อไม่ <laughs> มันขอได้ยากนะฮะ จะเอาไปซื้อก๊อกผมว่าถ้าไม่ใจรักจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่ซื้อนะฮะ แต่ทีเนี้ยนายแกบอกว่าแกอยากได้ปืนแบบ.45แต่ว่า สั้นๆเล็กๆเบาๆนะครับ แกก็เลยไปเอากล็อกนะแต่ปากตรงเนี้ยมันเหมือนเจน5นะ แต่ว่ามันไม่มีสไลด์ข้างหน้านี่เหมือนเจน5แต่ทำสีผิวเนี่ยรู้เลยว่าเป็นเจน4อันเนี้ยคือผมไม่เป๊ะนะ ผมไม่แม่น ผมเคยเห็นเจน4มันเป็นผิวแบบนี้ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ต้องขอโทษแฟนๆ Glock ด้วยนะครับ ผมไม่ใช่มือโปร Glock นะ นี่คือป๊อกกระบอกแรกที่ผมได้จับจริงๆนะ ปกติก็แค่เห็นมันผ่านตาแค่นั้นเองฮะแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ ตัวปลดแม็กเนี่ยไม่ใช่แบบปุ่มเพชรแบบสามเหลี่ยมเนาะมันปลดยากนิดนึง และปุ่มที่มันก็เล็ก ผมว่ามันเล็กไปหน่อย หน้าไกตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับเจน3แต่ว่าแปลกตรงแมกกาซีนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันเสริมส้นหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ทะเบียน65นะครับ ต้องบอกเลยตอนแรกที่ผมโทรไปหาพี่ไก่นะก็บอกนี้นะ เขาบอกว่ามันไม่มีนะก๊อก30มันหาของไม่ได้นะ แกบอกว่าแกไปเช็คให้ก่อน คือตัวเนี้ยปกติแล้วอ่ะถ้าผมซื้อปืนพี่ไก่นะ ไม่ต้องโอนตังไปนะ ปืนเขาก็จะเบิกมาให้ก่อนเลยหรือว่ามันมีที่ร้านเนี่ยแต่ก็บอกเนี้ย ด้วยเป็นก๊อก.45มั้งผมว่ามันก็เลย ไม่ได้เป็นที่นิยมแบบไม่ได้เป็นที่นิยมจ๋านะเขาก็เลยจะไม่ได้เบิกปืนไว้ที่หน้าร้านนะบอกว่าเขาไปเบิกปืนให้นะตัวเนี้ย ของแถมก็ไม่มีให้นะแกบอกว่าแกเป็นแค่ธุระเฉยๆเป็นแค่ธุระจัดหาให้นะไม่ได้มีส่วนได้เสีย <laughs> ก็ศูนย์เล็งก็เป็นแบบตัว U นะตัว U สีขาวธรรมดาทั่วไปนะไม่มีอะไร <laughs> โอเค เดี๋ยวยังไงเจอกันรอบหน้านะครับผม อันนี้ขออนุญาตเอาปืนไปส่งเจ้าของก่อนนะครับ <laughs> ขออนุญาตเขาเอามาแกะกล่องให้เพื่อนๆชมเล่นๆนะฮะจากปืนพินิจนะครับผม ขอบคุณครับ